วัดสมปรารถนาเด้อจ้า มื้อนี้
ให้สัตว์โลก
ก็สิมีโรงทานจ้ะ
ไม่ต่างจากเศษที่บุคคล
นี่คือโรงทานจ้ะ ผู้ใจบุญเพิ่นมาทำบุญทำทานจ้ะ พุ้นน่ะ ที่เจ้าสะอื้นสะออน ผู้มีเงินเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่การสิไปเอาโรงทานก็ต้องมีการต่อแถวกันนะคะ ก็จะเป็นด้านในอยู่ที่วัดสมปรารถนา มื้อนี้มีบุญกฐินจ้ะ เป็นบุญกฐินนะคะ วันนี้จ้ะ
จะแสดงธรรม ต้องมีคนกล่าวบทอาราธนาธรรมขึ้นก่อน
เผ็ดคักอีหลี
อาราธนาธรรมนี้
แซ่บดีเนาะ
เป็นการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่
โรงทานจ้ะ แจกฟรีนะคะ โรงทานที่นี่ ที่ไสก็ฟรีเบิดแล้วจ้ะ โรงทาน บุญกฐินนี่บ่มีการได้ไปหาเสียเงินเด้จ้ะ
ซึ่งหลายคน
มีแต่โรงทาน
อะไรเลย ท่านก็ร่วมบุญกฐินสามัคคีในปีนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ดิฉันก็จะได้อ่านจากทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาไม่ได้ประวารณาเป็นเจ้าภาพ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ
ฮะ
สาธุ สาธุ
เออ สาธุ พุ้น หมู่เจ้าเบิ่งโลดนั่นจ้ะ อันนี้ก็คือโรงทาน ข้อยก็มาถ้าขอบุญกุศลส่วนทานนำเพิ่น อันสัมภาษณ์นี่จ้ะ อันมาแนวใดน้อจ้ะ
ที่จะได้เป็นผู้โชคดีได้จากพระที่ รูปพระที่เข้า
มาสมทบบุญเพิ่นบ่
เมื่อวานนี้ ที่พระอาจารย์มีเมตตา อ๋อ ที่จะมอบให้
เอา เดี๋ยวข้อยก็สิไปเอาคือกันล่ะ คันเฮาบ่ไปสมทบเพิ่นนี่
จับฉลากนะคะ ด้วยนาม
เพิ่นก็สิบ่ได้ทานเด้จ้ะ อย่าสะว่าหมู่สิมาเอาของทานนี่
มีอยู่ว่าคนนั้นต้องอยู่ ณ บริเวณวัด
หมู่มาเอาของทานนี่ก็มีส่วน
ก็จะได้รับได้เลย มาลง
ทำบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งเด้เนาะ คันบ่มีหมู่เฮานี่มาเอาทานนี่ก็สิ ผู้เอามาทานก็สิบ่ได้ทาน เพราะฉะนั้น การทานนี่ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน บ่ว่าผู้สิเอามาทานหรือว่าผู้สิเอามารับ ก็ต้องเกิดผลไปนำกันเด้อค่ะ อย่าสะว่าบ่เอาของทาน เพิ่นเอามาทานเฮาก็เอา แล้วก็อนุโมทนาบุญให้เพิ่น อันนี้
มีความสุข
แม่น อันนี้คือการทาน ลองเอามาแล้วบ่มีผู้ไปเอานำเพิ่นก็บ่เกิดผลคือเก่าจ้ะ เพิ่นก็สิได้เอากลับบ้าน เอาไป คนเบิ่ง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 โลดว่าคนมาโอนน่ะนั่นล่ะจ้ะ เอาเดี๋ยวสิไป บ่เข้าสิไปเลาะข้างในถ่าจักคราวก่อนเด้อ มื้ออื่นเด้อจ้ะพรุ่งนี้ก็จะมีการอาบน้ำจันทร์นี่คืออาบน้ำจันทร์นี่สายสิญจน์นี่แหละจ้ะเพิ่นสิอาบน้ำจันทร์ เพิ่นไหว้ เพิ่นไหว้รำถวายอยู่จ้ะ โอ้ยนาง รำหลาย คนน่ะนางรำ เพิ่นรำถวาย อันนี้คือนางรำเด้อจ้ะสิมาลำนี่ล่ะ นี่เพิ่นรำถวายท้าวเวสสุวรรณ
ว่าคุณนะโม ปันมโน โน ยาโต
รำถวายท้าวเวสสุวรรณจ้ะ
ยมราชา ดอกไม้ หอมเกศ ทองคำสักการะ ทำนำทาง จึงมา โนย ด้วยการเดิน
ไปขอพรท้าวเวสสุวรรณกันจ้ะ
ภาวะมีนำ พวงผู้ทาใน ใจ ลอยสา ทำผู้โลกา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านางกุลปาลีภูมิประมาณณบัดนี้ตอนนี้ เจ้าได้มา ทำบุญหรือว่ามาขออนุญาตแผ่ภาพ ให้ ได้ ชาวโลกเพิ่นได้เบิ่งเด้อจ้า ให้ดังก้องกังวาน หรือว่าผู้ข้าสิทำคลิป หรือว่าลงยูทูบ เฟซบุ๊ก ก็ขอให้มีตั้งแต่ผู้สนใจอยากเบิ่ง เว้าจาเว้าคล่องจ้า สาธุ สาธุ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า กุลปาลี ภูมิประมาณ ชัยวุฒิ ภูมิประมาณ ณัฐมนต์ ภูมิประมาณ และไลอ้อนโทลอย แล้วก็สุภัทรา คำเนตร ครอบครัวผู้ข้าจงอยู่เย็นเป็นสุข บ่ว่าเฮ็ดหยังทำหยังคิดดีแล้วก็ขอให้สมปรารถนา สาธุ ได้คนเก่า ณ บัดนี้ สิ่งที่ผู้ข้าปรารถนา หรือว่าลาภยศเงินทองให้เหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้เหลือทานเด้อ สาธุ
สาธุบุญนะครับ กับญาติธรรมนะครับ ที่มีผู้เดินทางนะครับ เข้าปรารถนานะครับ เรียนเชิญนะครับ
จั่งว่าเด้อ อยู่ทาง จักอยู่ทางไหน ข้อยก็บ่ค่อยฮู้ปานใด
นะครับ ของคุณนะครับ จำนวน ซึ่งจะสร้างในปีนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ระลึกในงานกฐินนะครับ จำนวน 499 กองนะครับ ท่าน